ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง เอ เค Car Garage ช่องที่เรานำเสนอรีวิวและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานพาหนะและเครื่องจักรที่ทรงพลังที่สุดของโลก วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงที่สุดตลอดกาล เครื่องบินที่ครองท้องฟ้ามานานหลายทศวรรษและยังคงพัฒนาให้ทันสมัยแม้จะเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบหก ใช่แล้วครับเรากำลังพูดถึง F สิบหก Fighting Falcon เครื่องบินขับไล่ที่ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่น่าเชื่อถือและถูกใช้งานอย่างแพร่หลายที่สุดในโลก F สิบหก เป็นที่รู้จักมาโดยตลอดในเรื่องความหลากหลาย ความเร็วและความแม่นยำตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มันได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องทำให้กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่สามารถปรับตัวเข้ากับสงครามยุคใหม่ได้ดีที่สุด และในปี สองพันยี่สิบหก F สิบหก Fighting Falcon ยังคงมีความสำคัญเนื่องจากระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่พัฒนาใหม่ เรดาร์สมัยใหม่ และการติดตั้งอาวุธขั้นสูงหลายประเทศยังคงเลือกใช้เพราะเป็นเครื่องบินที่คุ้มค่า คล่องตัวและพร้อมรบอยู่เสมอหากพูดถึงดีไซน์ F สิบหก มีเอกลักษณ์ที่จดจำได้ง่ายด้วยลำตัวที่เพรียวลมและหลังคาห้องนักบินแบบบับเบิลที่ให้มุมมองกว้างแก่ผู้ขับ ระบบควบคุมการบิน Fly by Wire ที่ถูกพัฒนาขึ้นตั้งแต่ยุคแรกยังคงมอบความคล่องแคล่วเหนือชั้น และในปี สองพันยี่สิบหก ห้องนักบินได้รับการอัปเกรดด้วยจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบและระบบเพิ่มการรับรู้สถานการณ์ที่ช่วยให้นักบินทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในสภาวะการรบที่ตึงเครียดพลังของ F สิบหก มาจากเครื่องยนต์เทอร์โบแฟน Pratt and Whitney F หนึ่งร้อย หรือ General Electric F หนึ่งร้อยสิบ ที่สามารถสร้างแรงขับมหาศาลทำให้เครื่องบินทำความเร็วได้มากกว่า สอง มัคความเร็วนี้รวมกับความสามารถในการรับแรง G สูงทำให้มันกลายเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามทั้งในภารกิจโจมตีทางอากาศและโจมตีภาคพื้น เครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ได้รับการพัฒนามีประสิทธิภาพเชื้อเพลิงที่ดีขึ้น ระยะทางไกลขึ้นและความน่าเชื่อถือที่สูงกว่าเดิมเมื่อพูดถึงระบบอาวุธ F สิบหก มีความหลากหลายสูงสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เช่น เอ็ม เก้า Sidewinder และ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม รวมถึงระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูงสำหรับการโจมตีภาคพื้น เครื่องบินยังติดตั้งปืนกล เอ็ม หกสิบเอ็ด วูลกันขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร สำหรับการรบระยะประชิดและในปี สองพันยี่สิบหก F สิบหก ยังถูกพัฒนาให้รองรับอาวุธอัจฉริยะสมัยใหม่และระบบเล็งเป้าหมายขั้นสูงทำให้สามารถโจมตีได้อย่างแม่นยำแม้ในสนามรบที่ซับซ้อนหนึ่งในคุณสมบัติเด่นของ F สิบหก คือความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับหลายบทบาท ไม่ว่าจะเป็นภารกิจครองอากาศโจมตีภาคพื้นตรวจการหรือกดดันการป้องกันภัยทางอากาศของศัตรู Fighting Falcon ก็ทำได้ทั้งหมดความสามารถนี้ทำให้มันถูกส่งออกไปมากกว่า ยี่ ยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลก และในปีหลังๆ การปรับปรุงระบบสมัยใหม่ยังเสริมด้วยอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ การเชื่อมต่อข้อมูลและระบบเอาตัวรอดขั้นสูงทำให้ F สิบหก ยังคงแข่งขันได้กับเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ใหม่กว่า F สิบหก มีประวัติการใช้งานจริงในสนามรบมากมาย และพิสูจน์แล้วว่ามีความน่าเชื่อถือและมีประสิทธิภาพ แม้จะมีเครื่องบินล่องหนรุ่นใหม่อย่าง เอฟ สามสิบห้า เข้ามาแต่ F สิบหก ยังคงมีจุดแข็งเรื่องความคุ้มค่าและความต่อเนื่องขององค์การอัปเกรด จึงยังคงเป็นเครื่องบินหลักในหลายกองทัพอากาศ และด้วยระบบฝึกนักบินที่ทันสมัยทำให้การเรียนรู้การขับ F สิบหก ทำได้อย่างราบรื่น ในปี สองพันยี่สิบหก อีกหนึ่งความสามารถที่สำคัญของ F สิบหก คือระบบการเชื่อมต่อเครือข่ายขั้นสูง ที่ทำให้มันสามารถทำงานร่วมกับเครื่องบินลำอื่น และโดรนในสนามรบที่เชื่อมโยงด้วยข้อมูล ซึ่งเพิ่มประสิทธิภาพภารกิจและทำให้ F สิบหก ยังเป็นกำลังรบที่ทรงคุณค่าในสงครามสมัยใหม่ โดยสรุปแล้ว F สิบหก Fighting Falcon ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของพลังความยืดหยุ่น และความแข็งแกร่งด้วยการอัปเกรดที่ต่อเนื่องระบบอาวุธที่ล้ำสมัย และประวัติที่พิสูจน์แล้วมันยังคงเป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่เชื่อถือได้ในปี สองพันยี่สิบหก และเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบขององค์การออกแบบคลาสสิกที่พัฒนาไปพร้อมกับเวลา และนี่ก็คือการรีวิว F สิบหก Fighting Falcon ปี สองพันยี่สิบหก ของวันนี้ หากคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามรีวิวเครื่องจักรทรงพลังอื่น ๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง เอ เค Car Garage ของเราการสนับสนุนจากคุณจะทำให้เรามีกำลังใจสร้างคอนเทนต์ใหม่ ๆ ที่น่าสนใจต่อไป อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตครับ